มาครับตอนนี้เราขึ้น live streaming ใหม่นิดนึงนะครับเราช่วยกันกดไลค์กดแชร์อีกทีนึงครับเราตัดไลฟ์จากในช่วงเช้าครับ ทางเพจเดิมครับ Racing Car Thailand Channel ครับเพจเดิมครับ Racing Car Thailand Channel ตอนนี้ขึ้นไลฟ์ใหม่แล้วนะครับช่วยกันกดแชร์อีกทีนึงครับ ขอบคุณทุกคนครับที่ช่วยกดไลค์กดแชร์ครับ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าสู่อีกหนึ่งรุ่น นะครับรุ่นนี้ เป็นรุ่นของ OK1 OK2 ครับ EXPLORAR CUP ครับ OK1 OK2 EXPLORAR ครับ ทำการแข่งขันด้วยกันทั้งหมด12รุ่นครับ นี่ครับโอ้โหมาแล้วครับ ม้าเหล็กของเราครับมาแล้วครับม้าเหล็ก นะ นี่ เอกลักษณ์ของที่นี่เลยครับของแท็กแห่งนี้เลยครับจังหวัด UTTARADIT ครับ ต้องวิ่งตีคู่กับนี่ครับรถไฟครับ นี่ เดินทางกลับบ้านนะแบบนี้นะ สวยเลยทีเดียวนะครับเป็นวิวทัศน์ที่สวยมากนะครับ เข้าไปกดใหม่นะครับช่วยกันแชร์ใหม่นิดนึงนะครับตอนนี้เราตัด live streaming ขึ้นมาใหม่แล้วนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่8ของวันนี้แล้วนะครับเหลืออีกแค่ ไม่กี่รุ่นเลย นะฮะ 5-6 รุ่น เดี๋ยวรอดูครับว่าใครเป็นใครรายชื่อมีทั้งหมดน่าจะประมาณ15นะครับ มี กิตศิริบุญนะครับ แล้วก็ถาวรปังการเป็นคน สตาร์ทนำนะครับกิจสตาร์ทที่1กับ2นะครับ มาแล้วครับนี่ขยันจริงๆน้องคนนี้ไม่ต้องไปกางร่มให้ตานี่ได้ไหมกัด เอาร่มมาฟาดหัวไปเคลียร์ออกไป นั่นแหละกัดเนี่ยดีมากกัด เราไปกางให้กับลีโอดีกว่านะโมดะดีกว่านะ พักกล้องเนี่ยอู้งานขยันสู้น้องเขาไม่ได้เลย ปลาย5 นาทีครับถ่ายรูปได้เลยนะครับถ่ายรูปได้เลย น้องๆนี่เดินจนผอมแล้วนะฮะเอ็มพิตตี้ของเราสาวๆเรดควีน เดินทีไกลเหลือเกิน นี่ประจำที่ครับระวังนะฮะกิตศิริบุญมาแล้วครับ สตาร์ทที่กิตลำดับที่1กิตศิริบุญ นะริโอโมดา ต่อไปครับหมายเลข14ตรงนี้ไม่ใช่ใครครับ ถาวรปลังกลางสู้ๆครับถาวร นี่สาวสวยจาก ดักแฮมแล้วนี่ครับมาอีกหนึ่งคนครับ ใครเนี่ยโอ้ยกิติพงษ์หมดเหลี่ยมครับสู้ๆครับเบนและบิดกระรานท้ายกิ่งแก้ว สู้ๆเบน วันนี้ต้องบอกว่าเป็น reverse grid นะครับ reverse grid เมื่อวานนี้เข้าที่ 5 ออกที่1นะครับเข้าที่ 1 ออกที่5นะครับสลับกันแบบนี้ครับ ต่อไป อนุวัฒน์รสราชครับแน่นอนครับ พี่หนุ่มครับพี่หนุ่มสู้ๆลุยนะครับเมื่อวานนี้เข้า1วันนี้ต้องมาออกย้อน track หน่อยฮะเขาเรียก reverse นะ แรงจริงๆเหนียวด้วยเครื่องตัวนี้ ขยันกันขี่เหลือเกิน และนี่ครับโอ้โหมาเฟียมายืนส่งครับพี่อุยืนกอดอกส่งเพื่อนครับขับให้มันดีๆหน่อยนะฮะนี่ครับพีรเพชรบูรพรัตน์ครับพี่จ๊อบครับ K45 Maxima นะครับ เอ็มมอเตอร์สปอร์ตนะครับ แทมเอนจิเนียริ่งเล็กดีแบดมินตันนะครับดูแลโดยพี่อุนะครับ ต่อไปครับไฟสว่างวาบที่นี่เลยครับไม่ใช่ใครครับมาแล้วชนพัฒน์เลิกยามพี่จอนนี่ครับ G456 ครับศรีราชา สู้ๆพี่จอนนี่ ใครเอ่ยหมายเลข20ครับอยู่ตรงนี้ครับ พรวิษณุวิชาญปีจา สู้ๆครับพี่นุสิงห์บุรีครับส่งเข้าประกวด อันนี้นี่ทำธุรกิจเกี่ยวกับว่า ขนส่งนะ
พี่นุนะครับ
10 ล้อเต็มบ้านเลยบ้านพี่นุ
โอ้โห
นะฮะ มิสเตอร์
82ครับเจเรมี่ฮิล
ฮัลโหลเจเรมี่สู้ๆเจเรมี่มาคนเดียวแล้วเพื่อนทิ้งคิดไม่มา
เย้
เพื่อนซีเขา รถไม่น่าจะเสร็จนะ เพราะใช้รถคันเดียวต้องมาเป็นนี่เลย วิสุธรรมดวงแก้วครับ
หมายเลข50ครับ
นะฮะส่งโดยนัตตี้อลิมนะ สู้ๆครับจากนักแฮมครับ ชาร์มิงเดย์ติดขนตาฮะสปอนเซอร์หลัก
แล้วก็
แล้วก็ออโรราฟิล์ม
ออโรราติดฟิล์ม
ไป1 นาทีสาวสวยจากดักแฮม แหม น่ารักมาก นี่น้องใหม่
87 ครับผม
ใคร
น้องใหม่ครับพี่ธีรศักดิ์วันธนาสินครับ
น้องใหม่น้องใหม่ นี่ สู้ๆบอสทีวันนี้ทำสำเร็จแล้วนะบอสที นะครับต่อไปครับ
หมายเลข4ครับขจรศักดิ์ณสงขลาครับ
ใครครับ พี่บอยของเรานั่นเองพี่บอยสู้ๆครับพี่ เต้บ้านบอกว่าบอสทีดีวะพูดจาไม่เพราะเลย
<laughs>
บอสทีดีครับ
บอดี้ดีครับ W Tech ครับเต้ครับ
W Tech เนี่ยฟาอีทครับอ้าวหุยกลับมาแล้วหมายเลข9
ตีภพสิริปุลครับผม
จากไวเลสซิ่งทีมนะครับโอ้โหกลับมาแล้วครับเมื่อวานนี้ต้องเปลี่ยนรถใช้รถเจ้าเป่า
ครับผม
บอสทีดีวะ
<laughs> เตะแอร์บ้านมาแล้วครับต้องเชียร์นะครับผมทีมคุณนะ
ดู นักแข่งก็ดูตามตารางนะครับว่าเขารับถ้วยกี่โมงนะครับมีประกาศอยู่ใช่ไหม ใช่ไหม เนี่ยอย่างวันนี้เขารับถ้วยตอนเย็นไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับผม
17 นาฬิกาทุกรุ่นไม่ใช่เหรอ
ครับผม
นะ17 นาฬิการับถ้วยทุกรุ่นนะครับเห็นตามนี้นะเขาไม่มีเปลี่ยนแปลงใช่ไหมเพราะว่าทุกคนเขากลับไปนอนต่อ
ครับผมกลับไปนอนก่อน
เขาเพลียเขาบอก
บางคนลง 4-5 รุ่นติดกันเนี่ยออกกำลังกายครับผม
ใช่ ใช่เพราะว่าตื่นเช้าไง Morning Race กันน่ะ พวกเช้าพวกกลับไปก่อนแล้วกลับไปนอนกันอยู่เดี๋ยวเย็นมารับถ้วย นี่
มาครับรักใครเชียร์ใครพิมพ์กันเข้ามาครับผม ขอขอบคุณนะครับยางโตโยไทยครับเอ็กโคล่าทีมเพอร์ฟอร์แมนซ์ครับอีซูซุ 2.2 และ 3.0 DDI Max Force ครับ PTT Lubricant ครับอากานะคาร์บอนวิสาดรันสต็อปบุญธรรมออโต้เซอร์วิสและบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดครับผม
ครับน้ำดื่มตาช้าง <coughs> ช่วยกันแชร์อีกนะครับช่วยกันแชร์เพราะว่าหลายๆคนยังไม่รู้ว่าเราขึ้นไลฟ์ใหม่นะเราตัดแล้วขึ้นไลฟ์ใหม่แชร์อีกสักครั้งนะครับกับ
เราขึ้นไลฟ์ใหม่นะ
เพจเดิมนะครับ
เพจ Racing Car Thailand ครับผม เอกวุฒิชิมจิ๋วบอก FC พี่ก้าวครับสู้ๆครับพี่ก้าว
เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ไม่แวะไม่แวะ ไม่ต้องมาแวะ
เรียนเชิญด้วยนะ
เรียนเชิญแหมเหมือน เรียนเชิญท่านผู้ใหญ่บ้านกำนันไงแล้ว อ้าวมาเรียงแถวกันแล้วตอนนี้ชื่อรถทั้งหมด12คันจริงๆมี 10 15
มี 15 บาดเจ็บ <laughs>
ป่วยรถป่วย เฮ้ย
อุ้ย
สวัสดีครับ
ทำไมหล่อจังฮะ
นี่มันพี่แอนดูโคนินนี่ครับ
อันนี้ตัวจริงใช่ไหมครับ
ใช่เลยครับนี่แหละท่านประธานจาก WTEC British Technology ครับ
นึกว่าตัวจริงเขายุ่งอยู่
ใช่ครับของแท้ครับปกติคุยแต่ standee อ่ะยืนแข็งๆอ่ะ ที่คารอเข้า pit ครับ เรียบร้อยครับมา
แดงดำครับเปิดเกมแข่งขัน EXPLORAR CUP OK1 OK2 ครับรุ่นนี้สนับสนุนความมันโดย EXPLORAR ครับอย่างเป็นทางการครับมาครับผมดูครับหมายเลข24กิตสิริบุญครับออกตำแหน่ง pole position ครับผม มาครับไล่มาโค้งหนึ่งเคลียร์ไม้โอ้โหมุมสูงอย่างนี้
เคลียร์ไหม starting เกียร์ไหม
สวยมากครับ
นี่ครับ 2.2 กิโลเมตรครับคุณผู้ชมครับและเนี่ยครับทางตรงยาวๆก่อนเข้า chicane ประมาณเกือบ500 เมตรครับ
ครับผม
นี่แหละครับครับทั้งหมดน่าจะประมาณ
ประมาณ800ป่ะประมาณนั้นนะ
ถ้ายาวนะถ้ายาวก็เกือบโลอ่ะพระอีท โอ้โหประตูทะลุมิติครับปั๊บปั๊บปั๊บเข้าไปครับ
โอ้ย ดูว่าทางตรงยาวมาครับผมและม้วนตรงนี้ยูเทิร์นครับผม
กองเชียร์เริ่มมาแล้วก็บอกพี่จอนนี่ทั้งใจคุณฟ้า
ทั้งใจ
นะ พี่พีทวันนี้ลงแข่งไหมมาครับลงครับรถกลับมาหล่อแล้วครับเมื่อกี้เห็นไหมฮะพี่ดูมาแล้วเห็นไหม
มาครับผม มาครับไล่เรียงกันมาเราแล้วโมเรียง9 4 6กิจสิริบุญขยับขึ้นมาครับ เหมือนพี่หนุ่มอาบีจะแซงทางด้านของพี่จ๊อบพิรเพชรมาแล้วครับผมในรอบแรกเท่านั้นครับ
มันเป็นการขับเคี่ยวระหว่างท้ายกิ่งแก้ว
ท้ายกิ่งแก้วกับท้ายลีโออะ
อูอยู่ตรงข้ามกันเลยครับอูอยู่ตรงข้ามกันเลยครับท้ายกิ่งแก้ว มาแล้วครับเจ้าเบนซ์และปิกลาครับ เบนซ์และปิกลาครับ
เอาครับเบนซ์ขึ้นมา
ยังไงครับ side by side side by side
ยัง ไง โอ้แล้วเบนซ์แซงไปครับผม
ครับเบนซ์ทิมมาครับจังหวะนี้ครับ โอ้โหแล้วข้างหลังมากันแล้วครับโอเคหนึ่งหมดเลยฮะแคมเดียวหมดเลยครับข้างหน้าเนี่ย 4-5 คันตรงนี้ฮะ นี่เครื่อง L ฮะพวกเครื่อง L พี่หนุ่มนี่เครื่อง 10 R18 และนี่ครับก้าวโปรเกสขึ้นมาแล้วโอ้โหไวมากครับจากไวเลสซิ่งทีมครับโอ้ก้าวโปรเกสมาไวจริงๆ
ขยับมาเรื่อยๆครับก้าวโปรเกรสครับ
ใช่ครับเมื่อวานรถมีปัญหาไปนะครับเลยต้องไปต่อท้ายๆเอาละครับ Secret of พี่หนุ่มชอบติด Secret อีกแล้ว
ติด Secret of RB ลีโอโมดาเลซิ่งครับ
โมดะ เขา ใช่ตอนนี้เขาโมดะต้องโมดะก่อน
ไปครับตรงยาวๆครับตรงนี้
โอ้โห
โอ้ยพี่หนุ่มครับจะเปิดครับ
แกเขาเรียกว่าดุมากเลยนะตอนนี้ถาวรปังกลางนี่โดนลุมเลยนะ
หน้าหลัง
ข้างหน้าหน้าหลังเลยนะ
เสือเยอะครับ
เสือดาวลุมหน้าลุมหลังเลยรอขย่ำอยู่เลยฮะเสือดาวฮะโอ้โหถาวรปังกลางสีขาวอยู่ตรงกลางเลยครับ
ต้องบอกว่าสไตล์การขับพี่หนุ่มในอีเวนต์นี้นี่ดุดันมากครับ
แล้วก็อยู่ข้างหลังอะกวนสมาธิไง
ครับ ใช่ครับพี่
อย่ามองกระจกหลังแล้วกัน นะกวนสมาธิน่าดูเลยนี่ครับมาครับเบนซ์และปิกาลาดสปินขึ้นมาได้อีกนิดนึงโอ้โห ก้าวโปรเกตมาชิดแล้วครับตอนนี้
ถึงพี่จ๊อบพีรเพชรแล้วนะครับผม
ใช่ครับถึงพี่จ๊อบแล้วครับนี่ครับไวท์เลสซิ่งทีมครับส่งเข้าประกวดครับ
ดูครับพี่หนุ่ม RB ครับ
ครับ
มาแล้วครับผม
ตอนนี้ถาวรบางกลางต้องบังครับดูนี่ดูลายของหนุ่มครับดู
ดูว่า
เอาอีกแล้วใช้ช่องนี้
ปั่นป่วนฮะ
คือผมเห็นหลายคนนะถ้าปีที่แล้วนะไฟดูดีๆเนี่ยเขาจะโยกออกเอ้ยบอสทีโอ้โห บอส
อะไรฮะ มองไม่ทันนะเกิดอะไรขึ้นครับพี่
ทีสไลด์ออกมาทั้งลำเลยครับ โหดมากครับบอสทีขับอย่างโหดเลยเมื่อกี้ เอาแล้วเนี่ย
ชีต้องส่งกำลังใจให้นะจ๊ะโอ้โหดูครับพี่หนุ่ม
นี่ครับโยกเพื่ออะไรโยกเพื่อออกนอกแล้วตัดใหม่สังเกตไหม เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเขาเหมือนเขาใช้เทคนิคนี้นะครับโยกก็ตัดออกโยกก็ตัดออก โยกขึ้นตัดเข้าโยกขึ้นตัดเข้า ก่อกวนนะก็เลยก่อกวนกวนประสาทเอาขึ้นมาแล้ว บอสมาแล้วก็ตอนนี้ก้าวแซงพี่จ๊อบมาเรียบร้อยแล้วครับ
ส่วนผู้นำครับยืดระยะออกไปครับกิติพงษ์หมวดเหลี่ยมครับ
นิดหน่อย นะไม่ได้ห่างมากยังเห็นอยู่ในสายตาเลยนะ1 นาที 04นะครับสำหรับเจ้าเบนซ์
และบิดกาลาดครับ
ครับ หนุ่มโยกมากนะก้าวมาแล้วนะหนุ่มมัวแต่โยกนะ
<laughs> โยกเยอะ
มั วแต่โยกดูคันหน้าไม่ดูข้างหลังเลยนะนี่คนนี้มาแล้วนะ
นี่ฮะ แดงขาวแดงเขียวฮะดูฮะ
คันเขียวๆนี่แชมป์ประจำปีปีที่แล้วนะเขามาทวงอยู่นะ
เอาแล้วผมก้าวตีพบตีพุทธนี่ฮะ
มาแล้วเป็นไงเอาสิเขียวเขียวมาแล้วเขียวมาแล้วมาแล้วครับก้าวมาเบรกลึกกว่าเปล่าก้าวเบรกลึกกว่าไหม
เอาดิ
ก้าวแซงได้ไหมเรียบร้อยครับก้าวแซ้งหนุ่มจนได้ครับโอ้โหจังหวะนี้ก้าวโปรแกรสแซงสวยครับ
โอ ย กลายเป็นว่าก้าวตีภพสิริปุลครับขึ้นมาอยู่ด้านท้ายของถาวรปังกลางแต่พี่ก้าวครับสปีดขึ้นมาดีครับ
มาแล้วและขึ้นมาอีกแล้วขึ้นมาอีกแล้วขึ้นมาอีกแล้วเฮ้ยก้าวโอ้โห
สองลำ โอ้
แกงทีเดียวครับ2คันขึ้นมาเป็นอันดับ2ครับตอนนี้ก้าวโปรเกสครับโอ้โหแซงก่อนเข้าชิดเคนสุดยอดจริงๆครับจากไวเลสซิ่งทีมครับ
ย สุดยอดครับทำได้ยังไงครับก้าวโปเกตครับแซงทีเดียวลวดสองคันครับ
เอาละครับเป้าหมายต่อไปครับคือกระต่ายกันหน้านี่เองครับ
เอาครับไว้ออโตโมทีฟลิควิดเพราะรักรถจึงไว้ใจครับผมส่งเข้าประกวด
โอ้โห อย่างนี้นี่บอสอยู่ไม่นิ่งแล้วครับบอส บอสโน้ตไม่ได้มาครับติดธุระอยู่ครับ
ส่งบอสทีมาแทนนะ
เอาแล้วครับตอนนี้ถาวรปางกลางมาเจอกับพี่หนุ่มแต่ตอนนี้ดีกว่าว่าเจ้าเบนซ์และปิดกระลาดจะหนีได้ยาวแค่ไหนครับ
ต้องดูครับผมเพราะมาแล้วตีภพสิริปุลตอกเวลาที่เร็วที่สุดไป1 นาที 2 วินาทีครับผม
นั่นสิครับคุณผู้ชมครับคันนี้ครับต้องบอกแล้วแล้วมาดูกลุ่มนี้เสือดังอยู่ครับเสืออยู่ในดงเสือครับถาวรปางกลางครับสีขาวครับอยู่ในดงเสือครับจากรีโอครับตอนนี้ขึ้นไม่ได้จริงๆครับคันหน้านี่เป็นของกิตศิริบุญครับคันหลังนี่เป็นของพี่หนุ่มครับ
ไปครับพีทีเซอร์วิสคาเฟ่บ้านตาส่งเข้าประกวดตรงนี้ครับผมโอ้ยพี่ห้นุ่ม
โอ ยพี่หนุ่มมาอย่างนี้ดูข้างหลังแม่ตกใจแวบ
โอ้ ย
อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยพอทางรถไฟก็เชื่อมเป็นแบบรถไฟกันเลยเลยเนี่ย โอ้เดือดจริงๆครับอะไรเนี่ยทำให้ผมมีเสียงขึ้นมาอีกแล้วโอ้โหกำลังจะหมดเสียงอยู่แล้ว โอ้ยอะไรครับรุ่นนี้ครับโอเค1โอเค2
เอาครับเกิดอะไรขึ้นครับภาพช้าครับ
ใครเลี้ยวไม่เข้า
จอนนี่
พี่จอนนี่ แหมเลี้ยวไม่เข้าครับ
โอ
ไปต่อ้ได้หรือเปล่า
น่าเสียดายครับเป็นกำลังใจพี่จอนนี่นะครับผม
ขี่รถช้ามากครับอ๋อพี่โป่งรถมีปัญหา
พี่โป่งครับเปิดให้น่าจะมีปัญหาอะไรครับผม
พี่โป่งรถมีปัญหาครับ
น่าเสียดายครับผมสำหรับพี่โป่งวิสุทธรรมโยงแก้วครับ
พี่จอนนี่ไปได้ครับไม่ต้องห่วงครับพี่จอนนี่ไปได้ เอาขึ้นรถมาคันหน้าดีกว่าครับตอนนี้ต้องมาดูคู่นี้ให้ดี
ไปครับนั่งไปกับพี่ก้าวครับหรือจะเลือกนั่งแรบบิดกาลาดแรบบิดเหยียบไปกองเชียร์บอกแรบบิดต้องเหยียบครับตรงนี้ กิติพงษ์โหมดเหลี่ยมเนี่ยแหละครับคันนี้แหละครับแรบบิดกาลาดเจ้าสำนักท้ายกิ่งแก้ว
เอาแล้วครับ โอ้โห ครับผม แล้วตอนนี้มาเจอนี่เลยครับอู่ลุงหนวดครับอู่ลุงหนวดครับมาแล้วครับติดแล้วครับคุณผู้ชมครับอู่ลุงหนวดมาแล้วครับไวเลสซิ่งทีมครับ
อ้าวเกิดอะไรขึ้นอีกครับตรงนี้
เบรกล็อกหรือเปล่าครับหรือยังไง
พี่หนุ่มกิตศิริบุญ
อ๋อ
ครับท่านผู้ชมมาพอไมค์ผมกลับมาแล้ว
ไม่ ไฟมันตกครับไฟดับครับเมื่อกี้เลยไม่มีการบรรยาย
กลับมาแล้วผมกลับมาภาพตัดมาครับผมไม่กลับมา
โอเค2ครับ9โปรเกสขึ้นมาเป็นอันดับ1ครับและโอเค1ครับเป็นผู้นำก็คือเป็นของเจ้าเบนและบิกาลาครับแต่ตอนนี้ต้องสุดยอดจริงครับสำหรับ9โปรเกสขึ้นมาจากอันดับ12ครับขึ้นมาเป็นอันดับ1แล้ว
ครับผม
ดูภาพช้าอีกทีครับจังหวะที่ถาวรปากกลางแซงแล้วพี่หนุ่มครับจะปาล์มขึ้นมาด้วยกิตศิริบุญเลยต้องเบรกครับให้พี่หนุ่มปีนเป็กขึ้นไปครับ
ภาพตัดไว้ ครับผม
ขย้ำกันเองครับ
เสือ
เสือขย้ำกันเองนะจะกินเนื้อกันเองครับเสือดาว โอเคไปฝ่ายอีทไป
ไปครับลุยไปกันต่อครับก้าวโปเกตครับผู้นำตรงนี้ ขึ้นนำแล้วพยายามจะยืดระยะออกมาจากเบนและปิดกาลาดครับในช่วงของก่อนทางตรงครับเอาเกิดอะไรขึ้นอีกครับ
เขาปล่อยให้ไงเพราะว่าเขาคน
อ๋อ คนละคลาส
ละรุ่นคนละคลาสนะครับคนละคลาส
จังหวะแซงของก้าวโปรเกรสครับ
ใช่ครับจังหวะแซงนะครับเขาก็เป็น OK2 นะครับคือเครื่องแคมคู่นะครับแรงนะครับมาดูตรงนี้ต่อครับโอ้ยังวิ่งต่อได้นะไม่มีอะไรนะเนี่ยดูดิ
ดูเอา
โอ้โหอะไรครับเนี่ยไอเสือตัวนี้
เสือฉกอะเสือหรืองูครับเนี่ย
หลายทีเดียวฮะโอ้โหดูครับพี่หนุ่มครับลีโอโมดะครับ
กลายเป็นว่าถาวรปังกลางกับอนุวัฒน์ทศราชครับคู่นี้ครับถูกคู่ถูกคาร์ด ถูกที่ถูกเวลาแน่นอนครับผม
ตอนแรกเนี่ยนะฮะถ้าอยู่ข้างล่างเนี่ย คุยกันเพื่อนกันหมดเลยซีกันหมด
รอแล้วคือ
พอใส่หมวกกันน็อกเท่านั้นจำกันไม่ได้แล้วครับ
จอดรถอยู่ติดกันทั้งหมดทั้งแก๊งนี้แหละฮะ
<laughs> จำกันไม่ได้ครับ เอามาแล้วครับตอนนี้นี่เราอยู่ในอันดับที่ถาวรใช่ไหม
ถาวรอันดับที่3 overall ครับและอันดับที่4เป็นอนุวัฒน์ทศราชครับผม
3 ไม่ได้ถาวรบอกผมไม่ได้ครับผมอยากเข้า parc fermé ครับเพราะเขาเข้าได้แค่3คันเท่านั้นครับผมอยากให้ฟาอีสัมภาษณ์หน่อยครับ
พี่ป๊อปอยากสัมภาษณ์ไหมครับ
เดี๋ยวมาสัมภาษณ์เอง
โอเคลุยพี่
มา
จะได้มาสัมภาษณ์กับพี่ป๊อปเลยนะครับผม
เอ้ยเฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วเฮ้ยโอ้โหทำไมมันโหดอย่างงี้คู่นี้
ไปคาเฟ่บ้านตาครับส่งเข้าประกวดครับ
ดูครับ
PT Service พี่ฟูอยู่ไหนส่งเชียร์หน่อยพี่ฟู
โอ้โหฟูหัวรีบเลยตอนนี้ นะครับเจอพี่หนุ่มไล่อย่างนี้ครับ จากพี่วุฒิปีชายนครับดูฮะแก๊งนี้นี่มาจากสาย drift นะฟาอีท
โอ้ย ครับผม drifter ครับผม
ใช่ครับโอ้โหนี่ ขับเดือดเหลือเกิน
อ้าว
ไว้ เอาแล้วเอาแล้วเจอเจเรมี่เจอเจเรมี่ครับ
รถช้าครับผมแบ็คแมเกอร์
เจเรมี่ครับจะเป็นตัวแบบแต่ตรงนี้มันเข้ามาติดได้ฟาอีทแต่พอเวลายืดเนี่ยมันเสียนะครับเวลายืดเนี่ย
ใช่ฮะ
นะตอนนี้ไม่น่าห่วงแล้วก้าวน่าจะไปยาวแล้วล่ะผู้นำอันดับหนึ่งอ่ะเขาก็วิ่งแล้วไปเลยไปแล้วไปรับ <laughs> ไปยาวจริงๆ
เจเนมี่เปิดทางให้ครับผมบอกไปลุยกันเลยเพื่อน
ไปเล่นกันข้างหน้าเนี่ยดูฉลาด ไม่ได้แซงธงเหลืองนะไม่ได้แซงธงเหลืองแต่ไปก่อกวน
กดดันหนัก
ให้ใกล้ที่สุด
ใช่ฮะ
เอาจังหวะนี้เหมือน PT Service ยืดออกมาหรือเปล่า
อ้าว
หนุ่มนั่นไงหรือเปล่า
ยังอยู่
ยังมันช้าลงว่าอีท speed ตก
อาจจะ drop ได้ครับหลายเลสครับผม
speed ตกเลย ไม่รู้ว่าเกิดอะไรในโค้ง
แต่ดูกลุ่มนี้ครับโอ
มาดิ บอส้ทีมาแล้วมาเมื่อกี้ไอ้เขียวโชว์ใช่ไหมเดี๋ยวสีเหลืองมาโชว์บ้างครับจากไว้WTECH ครับขึ้นมาได้ไหมบอสทีขึ้นมาได้ไหมบอสทีมาแล้วบอสทีมาแล้วขึ้นได้ไหม เอ้ย เอาไว้บอสทีมาแล้วมาครับมาดูกันดีกว่าเมื่อกี้ครับโอ้โหเสือตัวหน้านี่โดนอีกครั้งครับบอสทีมาแล้วครับจาก WTECH ปีติเทคโนโลยีครับเอาใจบอสหน่อยบอสแอนดูเชียร์หน่อย
บอสแอนดูครับมาถึงเชียร์ขอบถึงมาถึงขอบสนามเลยต้องบอกอย่างนี้ครับผมแต่ว่ากินซิริบุตครับเข้าจุดพักหายใจซะหน่อยครับ
โอ้โห เข้า ที่ yellow zone ครับแหมได้พักหายใจกันนิดนึงครับ
Yellow Zone ครับ
อะไรครับเนี่ยแก๊งนี้ อูลุงหนวด
อันนี้ลีโอซูพีมโซไซตี้นะ
นี่พี่จ๊อบมาอยู่ตรงนี้ครับพี่จ๊อบ
เอาดูครับผู้นำรับป้าย final lap ไปแล้วครับ9ตีภพสิริปุลครับเอาอันนี้เป็น
ที่สอง
กิติพงษ์โมเหลียมอันดับ2ครับขออภัย
มา <laughs> ขอซีนหน่อยฮะขอซีนนี้หน่อยฮะ
ผมว่ามันต้องโดน
เอ้ยมาแล้ว
ยังไง
มาแล้วครับขอซีนนี้หน่อย บอทีครับบอทีขยี้คันเร่งครับสุดๆครับขยี้คันเร่งเข้ามาครับปูลุงหนวดครับก้าวโปรเกสเหมือนกันครับนี่ครับบอทีครับ WTECH มีติดเทคโนโลยี ดูครับ นี่ครับมาแล้วพยายามเอาใจเลยครับมันแหมรุ่นนี้นะว่าอีทยอมไม่ได้
แชมป์ไปแล้ว1แชมป์นะครับผมสำหรับบอสทีครับแต่ว่าต้องขอหน่อยตอนนี้
เฮ้ยเอาจุดเดียวกันหรือเปล่าเอาจุดเดียวแหมบอสไม่เข้าครับบอสยังไม่เอาครับ
ของข้างหน้าโอ้โหมันพอดีไปแต่ดูนี่ครับอันดับที่1
ไม่น่าจะมีปัญหานี่สุดยอดมากเลยนะถ้าแบบนี้นะครับจากไวท์เรซิ่งทีมครับ
ครับผม
อันดับหนึ่งครับไม่ใช่ใครครับตีภพสิริปุลครับอันดับที่2
กิตติพงษ์โมเหรียมครับผมและอันดับที่3เป็นเดี๋ยวต้องดูที่3ก่อนนะครับผม
ใครจะเข้า
ครับเป็นถาวรปังกลางจาก PT Service Cafe บ้านตาครับผมมาแล้ว และอันดับที่4ครับอนุวัฒน์ทศราชครับผม สุดยอดครับพี่หนุ่ม ตบมือหน่อยครับผู้ชมรอบสนามครับตบมือให้นักแข่งของเราครับผมผู้ชมในไลฟ์กดหัวใจหนะครับรุ่นนี้ครับสนุกจริงๆครับ นี่ครับโฉมหน้าของผู้ชนะเราครับผมตีภพสิริปุล ก้าวตีภพ อูลุงหนวดอะไรดีสเต็ป88เด็กคอครับผม The winner ครับตีภพสิริปุล ทำเวลาที่ดีที่สุดไว้1นาที2วินาทีครับผม สุดยอดครับ โอ้โหออกจากอันดับที่12ครับ พลิกขึ้นกลับมาที่1ได้ หลังจากเมื่อวานรถมีปัญหาไปครับที่9วันนี้กลับมา อย่างยิ่งใหญ่อีกครั้งนะ ต้องไปดูเรื่องของคะแนนโอเค2ครับผม ใครจะได้แชมป์ประจำปี Red Result ครับอันดับยังไม่เป็นทางการครับอันดับที่1หมายเลข9ตีภพสิริปุลอันดับ2 130กิติพงษ์โหมดเหรียมอันดับ3หมายเลข14ถาวรปังกลางครับอันดับ4หมายเลข1อนุวัฒน์ทศราชและอันดับ5หมายเลข24กิตสิริบุญจากลีโอโมดาเรซซิ่งครับผม เอาผมตอนนี้เดี๋ยวเราไปพักชมไฮไลท์สักครู่และกลับเข้าสู่บทสัมภาษณ์ของพี่ป๊อปชีวิตต้องป๊อปกันเลยครับผม